คนอีสานก็สิเอิ้นว่าบักหุ่งเด้อจ้ะ
คนไทยเอิ้นหยัง
คนไทยเอิ้นมะละกอ ตำหลาย
ร้องร้องเพลงให้คนฟังแหน่
แล้วลองแหน่
โอ้ กูร้องก็ตำรวจจับแล้วเว้ย ว่าแม่นพม่าเข้ากรุง
โอ้มันก็บ่ต่างกันเดะน่ะ ลวกผักบุ้งกินกับตำบักหุ่งก่อน ยอดงามงาม ยอดใหญ่คัก ยอดแบบใหญ่
กล้องเด้อค่ะ อันนี้มือกลอง
ตาร้อยเอ็ด
สาวร้อยเอ็ด หน้าตาก็สิดีแหน่ เพราะว่ามาจาก
มันก็สิได้แซ่บๆค่ะเผ็ดๆยั่วๆจ้ะ
แซ่บแซ่บ
ใส่เข้าไปหลายๆเลยจ้ะ กินบ่ได้จั่งว่ากันทีหลังจ้ะ ใส่เข้าไปคักเลยจ้ะ ตำมาแล้วจ้ะพริกมันหยาบมันบ่ได้ตากแห้ง ทั้งพริกแห้งพริกสด เสียงครกก็สิดังแหน่
เอา
หือ พอแล้วเอาส่ำหนึ่งก็สิเผ็ดแล้วมั้งพอแล้วจ้ะ อันนี้ก็ใส่ผงนัวไปก่อนเลย
ใส่หลายเด้อ พอแล้ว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 
ใส่ผงนัว
พอแล้ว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 
มันบ่ค่อยออกตัว
กินหลายมันสิลืมผัวตั่ว
ใส่ผงนัวแล้วน้ำตาล ใส่น้ำปลาก่อน
อืม
น้ำลายไหลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หมู่ข้อยก็บ่มีหยังดอก มีแต่เฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินข้าว
แล้วก็ไปเที่ยว
เที่ยว เดี๋ยวมื้อใดไปเที่ยวก็สิถ่ายทำไปให้เบิ่งอยู่จ้ะ สิพากิน พาเที่ยว พากินพาเที่ยว
พาร้องเพลง
พากิน พาเที่ยวแล้วก็พาหยังอีก
พาเข้าแล้ว
ตักพาข้าว ผู้ใดมีข้อเสนออยากให้ถ่ายทำหยังก็แนะนำมาเด้อจ้ะ คอมเมนต์มา สิเฮ็ดให้ มื้อนี้มี มีแฟนเพจคนหนึ่งเพิ่นทักมาว่าอยากให้เฮ็ดตำบักหุ่งให้กินแหน่แบบบ้านๆเฮาก็เลยซื้อบักเขือส้มแบบบ้านเฮามานี่จ้ะ บักเขือส้มหน่อยวะ บักเขือส้มพวงบ่เขาเอิ้น
บ่ บ้านตู้เอิ้น เขือเครือ
โอ้ย ใส่บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง
เอามากินแหน่ เขาว่ากินแล้วผิวดี
อีหลีอะ
อืม
สิแม่นอยู่ดอกเบิ่งผิวบักเขือเทศแหน่งามงาม ใส่ปลา นี่ก็บ่ได้คม พอครัวบ่อยู่มีคนลบมีดให้รับมีดแหน่ว่าผิดลบมีด มีดบักนาวจ้ะหอมหอมได้กินบ่พี่น้อง มาสร้างว่าแท้น้อยได้กิน ใส่ไปเลยจ้ะโอ้จ้ะจ้ะ บักนาวก็มาจากหลังบ้านหลังบ้านอุบลเด้อจ้ะ ยายเพิ่นเก็บให้ กลับบ้านตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วเอ้ยไม่ใช่สิ้นเดือนที่แล้ว เพิ่นเก็บใส่ กระเป๋าเป้มาให้ ใส่ไปแล้วก็ยั่วยั่วจ้ะ
อิหยังคือยั่ว
ตำยั่วยั่วยั่ว ใส่ปลาแดกลงไปจ้ะ อุ้ยน้ำปลาแดกไหม น้ำลายไหล
เอามันลงครกแล้วบ่
นี่ บ่ แซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มีกระปูมาใส่นำจ้ะ
เว้าบ่ม่วน
ฮะ
เว้าบ่ม่วน
โอ้ยคุณกระปูจ้ะ
เออ ออกสื่อจั่งใดว่าอีปู
คุณกระปูจ้ะนี่ไหม กระปูดองจ้ะ ของมาอีกแล้ว บ่แม่นดอก ซื้อมาจากตลาดบ่ได้เอามาแต่บ้านเด้อจ้ะนี่ ตลาดมันมีขาย
ตลาดใดบอกเขาแหน่
ตลาดอิหยังเกาะ
เราอยู่ไสนี่ เราอยู่ไส นี่แหมเราอยู่ไสนี่
เฮาอยู่ สมุทรสาคร
บ่บอกบ้านเลขที่นำแหน่
บอกบ่ได้จ้ะขอเซ็นเซอร์ เดี๋ยวแฟนเพจติดตาม
เอาซื้อมาหยัง
มาถ่ายรูป บอกไปทั่วได้ยัง ไก่ได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอีกระปู
แน่ บอกว่าบ่ให้เว้าแหม อีกะปูแหม
โอ้ยคุณกระปูจ้า
เออ
คุณปู
อืม
คุณกระปู อีสานเฮาก็สิขึ้นต้นด้วยอีค่ะส่วนมากอีพ่ออีแม่
อิหยังอีก
อี อีพ่ออีแม่แล้วก็ ประมาณนี้แหละส่วนมากก็สิเอิ้นแต่อีพ่ออีแม่ แต่คนไทยก็สิคุณพ่อคุณแม่บ่จักแหล้ว ส่วนมากก็เอิ้นพ่อกับแม่ก็อีพ่ออีแม่ อันนี้ทางอุบลเลยจ้ะทางร้อยเอ็ดแต่คนเอิ้นแนวใดดอก
ร้อยเอ็ดก็เอิ้นคือกันนั่นล่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มือก่อนน้ำลายแตก
ใส่ดิขอบมาอยู่
ที่ไทยไก่เนี่ยแต่มือกล่อง มันไก่แห้งบ่
บ่ บ่ไกลดอกเขาจั่งเห็นตอนบักพริก
เห็นหอดใส่กระปูจ้ะ
ตำแรงแรงแหน่
ซิมกันนะพี่น้อง
ตำแรงแรงแหน่
ซิมกัน อืม แซ่บคัก ซิมบ่
ซิมบ่ได้
เอาแก้วบ่ถั่วซิมเลยมั้ง
ซิมบ่ได้ หยำบ่ได้
อืม
อิหยัง
ว้าย เรียบร้อยพี่น้อง
เทเทเท
เขาแรกกินได้ตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เจ๊จ้ะ อืม ไม่เหนื่อยบ่ ผสมไหม แซ่บคัก เป็นอะไรที่บ่ จักคลิปหน้าพี่น้องอยากกันให้เฮ็ดอีหยังสู่กินบอกมาเด้อ อันนี้กินง่ายๆก่อนจ้ะเพราะว่าเฮ็ดงานประจำนำ มาจากพี่น้องเดียวแล้วตำบักหุ่งเอามาไกลๆตำบักหุ่งเลยจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อย ซิมเบิ่ง ตอนตำก็ซิมเลยจ้ะตอนนี้ก็ซิมอีก มันเขาอยู่เขาไม่ได้สุก กินให้ดอกไปก่อน นี่ก็เจ้าเฮ็ดกินก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เอาของให้เองก็แซ่บเหมือนกันจ้ะ อืม หน้าตาแม่ อืม มาเบิ่ง มันก็พูดแท้ อยากบอกมึงกล่อง
อย่าถาม
เอาซะ อำอำอำ <laughs> มือกล่องกับน้ำลายไหลนำจ้ะแขวบ่ได้ถอด
<laughs> ต้องบอก
หมอไปเฮ็ดแขวแนวใดบุ เฮ็ดจั่งใดเที่ยวเข้าเที่ยวถอดอยู่ เพราะมันแขวปลอมแม่จ้ะมันเป็น เช่นบ่เขาเอิ้นเช่น
เฮอรี่
แนวครอบปากนั่นล่ะจ้ะ
<laughs> เฮ้ย
เว้ายากหลาย
เป็นหมาเลย
<laughs> บ่แม่นเว้าผิดแนวครอบแขว โอ๊ย แนวครอบปากเพิ่นว่าเว้าไปทั่ว
เตรียมมาวันนี้
แนวครอบแขวอือ
เตรียมมาไหว้กูติ
เอา มาเริ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บกินบ่เบิดดอกผู้เดียว ทากินข้าวอยู่เพิ่นนึ่งปลาทาอยู่ทางพู้น อันนี้หุงข้าวไปแต่ว่าข้าวบ่ได้สุกตำบักหุ่งแล้วแล้ว โอ๊ยหัวโอ๊ยโอ๊ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สิไปกินนึ่งปลาก่อนนึ่งปลาเพิ่นบ่หันเพิ่นย่างมาบอกว่าสุกแล้ว
อัน
อันหยัง
อันขอบคุณละแม่
ขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะที่เขามารับชม
ตะเคียบตะเคียบนี่สิกิมตามือกล้องเลยนี่
ฝากกด ไลค์ซับตะไคร้
กดแชร์นำแหน่
ปักตะไคร้ ปลูกตะไคร้ไหมล่ะ ปลูกฮอดข่าเพิ่นว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย